ไปหายาแล้ว <laughs> ขโมยมะม่วงปู
ไปไปหา ที่ไป
อืม
สามานี่ เอ้ยไปเอาอะไรมาเล่นน่ะ สาเอ้ยไปเอาอะไรมาเล่นนั่น
<laughs> ฟิฟตี้ฟิฟตี้ จวงอ่ะ จวะ
มามา
<laughs>
สานะ
เออเมตีนะ เมตีนะ ระวังเมตีระวังเมตี เออ ฟูจิก็มาครับ เออ
สวัสดีครับ
อะไรครับนี่ <laughs> อะไร พี่จิกินด้วยพี่จิ ให้น้องกินนะ เดี๋ยวท้องเสีย เดี๋ยวเรามาดูฟูจิ
ถอน
เขาแบบกล่าวเปิดช่องแบบตอนที่เขาทำช่องใหม่ๆนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นนานแล้ว อาจิพ่ออยากให้เปิดช่องแล้วก็ โชว์ในช่องพ่อสิ ยังจำได้ไหม เดี๋ยวกินหมดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาดูนะครับว่าจะ เขายังทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าแต่ก่อนเขาเปิดช่องใหม่ๆเฮ้ยแย่งขนมเลย <laughs> แย่งขนมแล้วเฮ้ย แย่งขนมแล้วไปไกลแล้วนั่น เอานั่งเรียกมานั่ง
สามมานี่มา มาลงมา
อ่ะเดี๋ยวให้ฟูจิเปิดช่องเนาะ เอานั่งเดี๋ยวใกล้นั่ง
ออดออดออด
อ่ะอ่ะกอดก่อนอ่ะกอดก่อน อ่าโอ้หางกอดพี่จิงวงกอดพี่ฟิล์มเอา อ่ะ
สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมเนี่ย
เอาไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนี้เอา พร้อมยัง เอาหนึ่งสอง action
สวัสดีครับ
เอาดีเอาดี มันมันมันแรงกว่านี้เอา action
สวัสดีครับอยู่กับในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ครับ
เออ ไม่ใช่ช่องจีในแต่ก่อนนะ
เป็นเวิลด์
เออเอาเอาใหม่เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งเอา เอา หนึ่งสองสาม action
สวัสดีครับอยู่ครับในช่องอินเฟนเวิลด์นะครับ
เอา เออหยอกกันเอา พรรษาห่วงพี่ฟิล์มมากเลย โกรธสิโกรธกันสิ ไม่ได้โกรธกันนานแล้วอ๋อ เออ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 เฮ้ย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 ช่วยด้วย โอ้ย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  เฮ้ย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 ช่วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีพี่ฟิล์มหนูนะ โอ้ ห่วงห่วงครับ ไม่ให้ฟิจิตีนะครับผม เอา ไม่เอาไม่เอาไม่ตีฟูจิไม่ตีพี่ฟิล์มเนาะ เอาไหนกินหน่อยสิ
ไม่ตีครับ
กินหน่อยครับ เอารักกันรักกันกอดกันไม่ไม่ตีไม่ไม่ไม่เล่นบทตีครับเล่นบทรักเอาพี่กับน้องรักกันเฮ้าเฮ้า เอารักกันกอดกันดีๆกอดกันเออกอดกันกอดกัน กอดกันดีๆกอดกันเฉยๆกอดกันเฉยๆพรรษา
ไม่ใช่กอด
กอดเฉยๆกอดเฉยๆลูกกอดเฉยๆ หลบรถก่อนหลบรถก่อน
พี่ออมลงมาก่อนแล้ว
หลบรถเร็วหลบรถเร็ว
มานี่มา โอ๊ะแล้วก็ไปฝั่งทางโน้นมา
เอา เอา อ่อนหน่อยแล้ว
นี่คือความน่ารักนะครับผม ความน่ารักของ สุพรรษาพี่ฟิล์มฟูจินะครับ ยังรักกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับผม อืม ช้างไข่เปลว
ที่ดอท่าตูม
เออ โอ้ห่วงห่วงพี่ฟิล์มเออ เออ หางตวัดพี่จิแต่ว่า งวงกอดพี่ฟิล์มครับเออ
มาตามทำไมสาม
<laughs> มาสามาลูกมา
นิน
สามไม่เอา ไม่กินกล้วย
โอ้ไปกินหญ้าแล้วพรรษานี้ไปกินหญ้าแล้ว
สา เออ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 
เฮ้ยเฮ้ย
สา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้างไข่เตรียว เฮ้ย
เฮ้ย
ไป พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม เออ
มาแล้วพ่อ
ฮะ
ออกมาแล้ว
เฮ้ย
อู้อู้ถ้าเราเล่นกล เดี๋ยวถ้าตูมเล่นกล
เฮ้ย
ใจไหม
ไปดูปะ
รถใส่
ไปดูหน่อยปะ มาไปดู ช้างเป็นไรครับ ส่งเสียงดัง เฮ้ย เอาเร็ววิ่ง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  ไปดูหน่อยเร็ว
เจ้าของไม่อยู่บ่
ไม่รู้เหมือนกัน พรรษาจะตื่นไหมครับ ได้ยินเสียงช้างเล่นกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเลย
โอ้พรรษาตกใจกล้าไปไหมเนี่ย เสียงอะไรพี่ฟิล์มเฮ้ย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 
เจ้าของไม่อยู่บ้าง
เฮ้ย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 
ไปวิ่ง
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป ไม่ต้องไปออกมาออกมาออกมา สามานี่สา โอ้นู่นครับ สีโดทัตุโมจิ
ใช่
โอ้ คึกครับผม คึก สีโดทัตุเป็นไรครับ ระทึก โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยโซ่ขาดก็วิ่งด้วย โอ้ สีโดท่าตูม
เล่นโคตรแรง
คึกครับผม โซ่ขาดก็วิ่งหนีครับ
ติดปอกซ้าย
เจ้าของไม่อยู่บ่
นั่นจะคลองนั่น ประสิทธิ์นั่น
ตาสิทธิ์ ไปใส่ เบิ่งสร้าง <laughs> ตาสิทธิ์เดินมาแล้ว ช้างคึกครับผม ซีโรท่าตูม ห้าวครับห้าว อ่าสุพรรษาไปไหนแล้วสุพรรษามาลูกมา มาเร็วสาเร็วมา สา มาลูกมา เมื่อกี้ซีโดทาตูม มีอาการคึกนะครับผม อย่าไปหาเขานะ supansa อยู่นี่แหละลูกอยู่นี่แหละ เล่นอยู่นี่นะนาง เฮ้ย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  เฮ้ย supansa มาแล้วเอ้ย
โอ้เจ้าของมาแล้วครับ
เจ้าของมาแล้วเหรอ นี่เหรอเจ้าของเขา
อืม คุณตาได้ยินเสียงเสียงช้างร้องมาดิ
โอ้ น่ารักมากครับวันนี้
พอเจ้าของมานิ่งเลยพ่อ
เออ ไม่เล่นแล้ว พี่ฟิล์มรอด้วยพี่ฟิล์ม โอเค โอ้เดินมาไกลแล้วครับมาดูสีดอทาตุม คึกคักด้วยนะครับวันนี้ โอ้อาฟูจิมา ปิดคลิปก่อนนะครับวันนี้นะครับ สามพี่น้อง ยกล้อคลอเคลียร์กัน อ่ะ เอาเลยครับ
ค่ะก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสียไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Please subscribe, like and share. Family SRITHAPTHAI thank you. Good luck. Bye bye. Let's go.